นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปดูกลุ่มเปราะบางที่จังหวัดสงขลานะครับ พวกเขามีการปรับตัวครับนำสินค้านำอาหารมาวางจำหน่าย เพื่อที่จะหารายได้มาประคับประคองชีวิตในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ติดตามในนักข่าวพลเมืองครับ
ก็อย่างน้อยวันละ 2 มื้อ
นี่เป็นร้านค้าบางส่วนของกลุ่มเปราะบางที่นำเอาพืชผักผลไม้และอาหารมาวางขายในราคาถูก
เรา สามารถ เอาแล้วเดี๋ยว
บริเวณศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเอง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นตลาดเล็กๆที่เพิ่งเปิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้สามารถมีพื้นที่ขายของ
เขียวครีมโซดา ตลาดนี้แล้วก็เวียนขับพ่วงข้างเวียนขายทั่วแถว ในเมืองแถวตามบ้าน ก็ขายก็ทยอยขายคือขายหมดทุกวันเก็บหมดทุกวันทำพอหมดพอขายหมดแล้วก็ทำใหม่แต่นี่ขาย10 บาทคืออาศัยว่าช่วงโควิดคนไม่ค่อยมีตังค์กันไงแล้วเด็กๆก็กินได้บางคนมีลูก2-3คนจะซื้อ2-3แก้วก็เริ่มแพงก็ไม่ซื้อไง
เปิดโอกาสให้กลุ่มเปราะบาง ที่ว่าต้องการหน้าร้านขายของ หรือว่า ต้องการทำมาหากินหาที่ทำกิน เรามีโอกาสได้มาขายของตรงนี้ทำให้เราก็มีรายได้ถึงว่าไม่เยอะแต่พออยู่ได้นะช่วงนี้
สำหรับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่บ่อยาง จังหวัดสงขลา มีทั้งกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยว กลุ่มกระปุกอ้วน เด็กนอกระบบการศึกษา รวมถึงกลุ่มคนพิการ ได้มีพื้นที่ในการหารายได้ในยามโควิด-19 ระบาด และคนเปราะบางเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง เนื่องจากอยู่ในชุมชนแออัด หากมีคนติดเชื้อ
ประมาณแล้วแต่ว่าด้วยภาระของเขา
หรือความเสี่ยงต้องกักตัว ทางศูนย์บ่อยางจะใช้ตลาดแห่งนี้เป็นที่สนับสนุนอาหาร
ก็ เป็น คือเก็บเสร็จแล้วก็ จะส่งกันมาเนี่ยเป็นแบบฟอร์ม
และทีมอาสาสมัครที่คอยเก็บข้อมูลชุมชน
ก็ อย่างอาจจะคือแบบฟอร์มเนี้ยจะเป็นกรณีที่ หากว่ามีสมาชิกในชุมชนต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับศูนย์บ่อยางก็พอจะมีกำลังที่จะ สนับสนุนอาหารได้อย่างน้อยก็วันละ2มื้อนะคะและก็อีกส่วนหนึ่งด้าน สุขภาพจิตของผู้ถูกกักตัวก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะบางทีในนั้นมีผู้สูงอายุด้วยหรืออาจจะมีเด็กด้วยเราก็มีอาสาสมัครนะคะมีจิตอาสาของเราก็อาจจะช่วยกันได้และก็เราใช้โทรศัพท์ใช้ไลน์เป็นสื่อในการสร้างเสริมสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้ถูกกักตัวตรงนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้ นอกจากการช่วยเหลือกันด้านอาชีพเพื่อมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวแล้ว ทางชุมชนยังช่วยเหลือและดูแลกันและกันอย่างเต็มที่ในสถานการณ์โควิด นักข่าวพลเมืองเครือข่ายชุมชนแหลมสนอ่อน รายงาน